เดี๋ยวช้าก่อนยังมีผู้ชมอีกตั้ง 87% ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง 1209 สามารถกดติดตามช่อง 1209 ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
ใครชนะได้เงินรางวัลนะครับ 1,000 บาท เย้ 1,000
เฮ้ย
เฮ้ย
บาท
เอาวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ยิงให้คิมอีกอะ
ไอ้สิงหาพ่อ
แต่กูสามารถฆ่าพวกมึงได้นะอย่า
โอ้ย
ไอฟิวอยู่แถวนี้
ลืมนะ
ไอฟิวอยู่แถวนี้ไอฟิวอยู่แถวนี้พี่นัท
อุ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
อ่า
พี่คิมพี่คิมอยู่ตรงพี่พี่คิมไอฟิวอยู่นะพี่นัทพี่ดักด้านล่างไว้พี่นัท
เกือบเมื่อกี้พี่แบบ
คนซิทคอม
แบบ
ซิทคอม
เออ
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ในมินิเกมอะไรไม่รู้แต่เป็นซ่อนแอบนะครับผมใน map อะไรบอส
ใน map อะไรไม่รู้เหมือนกันครับ
คฤหาสน์ผีสิงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
เหมือนกันครับ
ใช่แล้ววันนี้มันจะมีกี่คนหาวเนี่ย1 2 3 4 5 6 6 คนหา1คนแอบทุกคนผมจะแอบเป็นบล็อกพวกนี้นะทุกคนจริงเนี่ย
โห ใช่เหรอ เฮ้ย
นี่เป็นบล็อกพวกนี้ทุกคนเนี่ยและให้พวกมันหากันทุกคนใครชนะได้เงินรางวัลนะครับ 1,000 บาทเย้ 1,000
เฮ้ย
เฮ้ย
บาท
เอาวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ1,000 บาทว่ะเย้
เฮ้ย
ได้เลย
ไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ย
วู้ฮู้ วู้ฮู้ จะไปยอมมาละโอเคกติกาก็จะมีแบบก่อนเริ่มเกมผมจะให้อันนี้ทุกคนให้เวลา3นาทีให้พวกมันแบบ game mode 3 บินดู map กันก่อนเลยทุกคนแค่3นาทีนะผมเพราะมันช่วยกันหาได้ไงทุกคนโอเคครับก็ลิงก์ช่องทุกคนก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับไปดูกันเลย
ไปดู map คิมโมสามไปดู map ใช่
A few moments later.
อ๋อเออโอเคเห็นอยู่ไป
โอเคกูจะนับเวลานะเดี๋ยว game mode 2ให้กูด้วยมียา
ไป
speed 2อันโอเค3 2 1วู้ฮู้ไปแล้วอย่าตามมานะอย่าตามมานะ
พี่คิมอย่าตามอย่าตามอย่าตามพี่คิมอย่าตามพี่คิม
แอบกี่นาทีอะแอบกี่นาทีอะ
แอบ5 นาทีพี่นัทคิดว่าเขาจะแอบตรงไหนวะ
พี่ฟิล์มไปชั้นสองทำไมอ่ะ
อืม ด้านบน
ทำไมหรอ
เฮ้ย
มันดีเหี้ยจริงๆมันดีเหี้ยได้ใจ
เอ้ ย เชี่ย
เขาไปชั้นไหนวะ
ไม่บอก
ที่แน่ๆไม่ใช่ชั้นหนึ่งอ่ะโอเคใครตาย
ไอ้บอส game mode หนึ่ง game mode หนึ่งให้กูหน่อยบอส game mode หนึ่งดูก่อน
ทำไมอ่ะ
กูแปลงร่างเป็นตัวอื่นไม่ได้ไอ้เหี้ยเหลือ4 นาทีเหลือ4 นาที
ไอ้ทำเอาของไอ้
Narrator,
เอ้านิ้วเด้ออีก แล้ว
narrates all.
ชุบตรงนี้แล้วกันทุกคน
โอ้โหโอ้โห
กล้ามากขนาด
หมดถึกเหลือกี่นาทีฟิล์ม
แบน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 
เหลือ3 นาทีว่ะ ชิวๆว่ะ3นาทีตรงนี้วะ
เอ้ยไอ้ท่าคนเดิมกลับมาแล้วพี่นัท
เนียนอยู่เนียนอยู่เฮ้ยยังเหลือ3นาทีว่ะ กูเริ่มเลยได้ไหมอะ พอดีอ่ะ
เริ่มเลย
เฮ้ยเอาว่ะ
ว่าทุกคนเริ่มได้เลยเฮียกูเริ่มได้เลย
จัดไป
จะฆ่ากันอยู่แล้วเนี่ย
แล้วขอ give firework ก่อน
พร้อมยัง
ไปหนึ่ง give firework ก่อน
กินไปหมดดอก
โอเคกูพร้อมแล้ว
เย็ดแม่โคตรดอก
game mode 2 game mode 2กู game mode 2 SA เลย
ตัวสองได้เลยได้
นี่
กูชอบอ่ะ
เลยไป
เย็ดแม่โคตรดอก
3
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอสอย่าเพิ่ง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 
1 ยัง
game mode เดี๋ยวนะ
อยากส่งแล้วร้อนเกินอยากส่งแล้วร้อนเกิน
อย่า โอเค เริ่มเลย
เริ่มเลยไป
จัดไป
ไป
ไปไป
ไป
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 จุดพูเลยอันแรกจุดพูเลย
ไป
ตาย
เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ
ไป
เฮ้ยนี่มาแล้วโอ้โหตัวเหี้ยเลยวะเนี่ย
แค่ตัวเหี้ย
โอ้ยโอ้
ใครมันจะตาย
ไอ้เหี้ย
เอาเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้แม่งว่างชิบหายเลยเหี้ย
ถ้าพวกมึงตายกันเองมึงถ้าพวกมึงตายกันเองเท่ากับเสียชีวิตไปเลยนะ
ใช่เหรอ
หยุดมึง
เออ
อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
หยุดนะ
เฮ้ยเอาดีเอา
หยุด
อย่าเนียน
ดี เอาดีเอาดี
เราฆ่าเพื่อนตัดกำลังไม่ให้แบบได้ไหมแบบ
นะ
ฆ่าแล้วคนฆ่าแล้วคนได้ไหม
แต่พวกเราฆ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรได้เนี่ย
ห้ามห้ามห้าม
ความคิดโคตรเหี้ย
เฮ้ย18 นาทีผ่านไปแล้วนะ18 นาทีผ่านไปแล้วนะ
อ๋อฮะ18
เฮ้ยยัง 2 นาที2 นาทีเออ2
เหลือ 18
นาที2 นาที
เหลือ18
ไอ้
โอ้
เฮ้ย
เหี้ยดิ
18 นาทีผ่านไปไม่ต้องเล่นแล้วล่ะ
<laughs>
ขอคำใบ้ครับขอคำใบ้
คำใบ้เหรอ
เข้าไปครับ
อยู่แบบนั่งชิวอะแบบนั่งชิวเลยอะ
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
อันนั้นเขาใบ้แล้วเหรอวะ
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
นั่งอยู่เก้าอี้หรอ
พี่น่าจะฆ่าผม
ไอ้โชคก็เห็นกูไอ้โชคก็เห็นกู
ไอ้แก่ไอ้แก่ ไอ้แก่ยิงไม่โดนไอ้โดน
อ่ะอะไรนะ
ไอ้โชคก็เห็นกูแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ถ้าผมช่วย
ใช่เหรอ
อะไรนะ
เออ
อะไรนะ
เกือบแล้วแบบนั่งชิวอะแบบนั่งชิ
อะไรนะ
ไอฟิล์มปั่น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 อย่าไปเชื่ออย่าไป
วเลยอะ จริงอันนี้จริง
ไอ้แก่
นั่งชิวเหรอวะ
ไม่ได้บินออกมาเลย
แบบนั่งชิวเลยอะ
พี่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 
เนี่ยตรงเนี้ยที่นั่งชิวแบบ
ดูไอ้พวกเคียนี่มีความสุขกันยังวะไอ้เหี้ย
ก็บอกเลยไอ้โชว์ใกล้กูมากอะไอ้โชว์อะ คือใกล้ใกล้กูสุดแล้วอะ
เนี่ยมาแล้วไม่อยู่แถวนี้แหละ
ใครก็ฆ่าไอ้บอส
ใครไม่
อ่าเรียบร้อยไอ้ถามตาย
ตาย
อ่าเรียบร้อย
ไอ้ทาม
ไอ้ถามหมดสิทธิ์ไอ้ถามหมดสิทธิ์
จ้า สาว
สวัสดีพี่คิม
เอ้ยเดี๋ยวนะกูอนุญาตให้ชุบชีวิตไอ้ถามเดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่เอาละไม่ให้ละไม่ให้ละเดี๋ยวมันดู
ไม่
ไม่ให้แล้วไม่ให้แล้ว
ถ้า หลังจากนั้นถ้าใครฆ่ากัน
ไอ้เหี้ย ไอ้บอส
เอ้ยเดี๋ยวฟังก่อนหลังจากนั้นถ้าใครฆ่ากันอ่ะคนที่ฆ่าคนนั้นอ่ะต้องตายแทนนะเว้ยเอาไหม
ใช่เหรอ
เออจะได้ห้ามฆ่ากัน
โอ้ทำไมดุจัง
โอเคไอ้ตามตายไอ้ตามตายไอ้ตามตาย
นะไอ้ถามตายฟรีไม่เป็นไร
ไอ้ทาม
ไอ้พี่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่ใช่สิ่งมีชีวิต
<laughs> เป็นบล็อกเท่านั้นเป็นบล็อกเป็นบล็อก
เดี๋ยวมันเป็นบล็อก
โอ้
เฮ้ยแม่งกูว่าแม่งอยู่หลังๆข้างหลัง
พี่ผมพี่ไปหาพี่ได้ไหม
ได้
แน่นอนเลย
มึงกันนั้นแล้วอ่ะ
ทำในทำ
เขียนโคตรเนียนเลยสัตว์ใครจะหาเจอวะ
<laughs>
เออได้ดีใครจะไปหาเจอว่าแม่ง
ไอฟิล์มใบหน่อยใบอีกใบอีก
พี่ฟิล์ม
ใบแล้วเหรอใบ
ไอ้นี่คือพี่ทะลุเข้าไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ใช่
มึงอะไร
ใบดิใบ
อยู่ตรงใกล้ๆบล็อกคอร์สแถวๆบล็อกคอร์ส
เหี้ย
ใบอะไรรู้เรื่องจังวะมันก็มีทุกที่แบบว่า
น่าจะใช่แถวนี้น่าจะใช่
บล็อกคอร์ส
บล็อกควอดเยอะเยอะ
ขอที่ไหนวะ
อ่ะครับผม
แถวนี้ควอดเยอะ
บอก
ไอ้สัตว์
นี่มันอ๋อดูแลบอกวัด
โคตรเนียนไอ้เหี้ย
<laughs>
หาเจอแค่นี้ก็พอ
เป็นไร เหี้ยอะไรไหนอ่ะ เหี้ย
เออ ขึ้นยังไง
เฮ้ยภาพผ่านไป10ตอนนี้เหลือ11 นาทีครึ่งนะ
มันต้องมีจุดบอดมันต้องมีจุดบอดของไอ้
ฮะ เออพี่นัทลองเอาธนูยิง
อาฮ่า
เฮ้ย
มันต้องอยู่
ยิงให้คิมอีกอะ
ไอ้ยิงหาพ่อสิ
แต่กูสามารถฆ่าพวกมึงได้นะอย่าลืมนะ
<laughs> เอ้า ไอฟิวแถวนี้ ไอฟิวอยู่แถวนี้ไอฟิวอยู่แถวนี้พี่นัท
อุ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
อ่าอ่า
พี่คิมพี่คิมอยู่ตรงพี่พี่คิมไอฟิวอยู่นะพี่นัทพี่ดักด้านล่างไว้พี่นัท
เออ
ไหน
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวฟิล์มจะวิ่งมา
เออเออยิงโดนนะยิงโดน
เดี๋ยวไว้ดักไว้ พี่คิมมัน
ไหนไหนไหน
ไหนวะ
ไหน
มีดันเล็งเลยมีดันเก็บเล็งเลย
ร่างไหน ร่างไหน
วู้ฮู้วู้ฮู
พี่คิมเมื่อกี้พี่โดนยิงจากต้รงไหนอะไอพี่มันยิงพี่เมื่อกี้
ชั้นพี่ชั้นสามจ้ะ
งานลงมาแล้วไอ้คิมอะ
ไม่แต่ พี่กระเด็นไปทางไหนอะ
เย้กระเด็นทั้งไงวะ
คนซ่อนมันถูกใจไอ้สัส
เฮ้ย
ไม่แน่จางพูดกับคนสร้างเขาเปลี่ยนที่แล้วก็ได้นะ
เย
ใช่
้
อยู่ด้านล่าง
กูเห็นสี่คนชุมนุมกันข้างล่างอ่ะกูเห็นแค่นี้เนี่ย
<laughs>
ชั้นสองก็อาจจะเห็น
แล้ว
เนี่ย
ก็ได้นี่
แค่เนี้ยมุมมองกูรู้อะไรอยู่ชั้นสองด่านนี่แหละ
ชั้นสอง
เหลือ8 นาทีแล้วเหลือ8 นาทีแล้ว
มีอะไรที่มันแปลกๆบ้างวะไม้แน่เลย
พี่ฟิล์มอยู่ใกล้แท่งที่ของผู้ชายมีอันเดียวคล้ายๆอ่ะ
กูบอกไปแล้วใบไปแล้วอันนั้นอ่ะ
แท่งของผู้ชายมีอันเดียว
ปาก
ก็แท่งไฟอ่ะกูบอกไปแล้วใบไปแล้ว
โอ้โหพี่โจใกล้มากพี่โจใกล้มาก
นี่มันลงชั้นสองเลย
มึงจะใบทำไมไอ้ทามมึงไม่มีสิทธิ์ใบ ไอ้เหี้ยเอาระวังระวังนะเอา
อ๋อยืน
ไปนะเอาตายเองนะเอาระวังตายเองนะตายเองนะ
อยู่แล้วไง ได้เอ็นโพคนละ10
ลำบากจังวะ
ลูกนะโอเคมา
แปลว่าอยู่ด้านนอก
ไม่ได้บอสไม่ได้
ที่มัน
ให้คนละสองลูก
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
อุ้ยโดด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 
พี่ เอ่อ พี่ฟิล์มอยู่บนบล็อก
โอ้ยเหี้ยควาย
เอาไอ้เหี้ยมึง
ทุกอย่าง
ไม่มีสิทธิ์พูด
ดูดิบล็อกเต็มแม็ก
เอาแสดงว่ากู
ดูดิ
Ender Pearl ได้เหมือนกันนะไอ้บอส
อ่ะได้อ่ะ
อ่
โอ้ยเหี้ยอะไร
เอาดิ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 อ่ะ
า
เอาดิอ่ะ
อ่า
สรรหา
อะไรมาขยับวะตรงเนี้ย
พอว่ะ
เฮ้ย
<laughs>
เกือบเมื่อกี้พี่มัน
คนซิทคอม
อะไรวะ
ซิทคอม
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยมันมาแถวนี้ มาแถวนี้ ไหนวะ
อะไร
นี่อะไรวะ
ไม่เมื่อกี้แล้วกูโดนใครตี
มึงยิงกันเอง
ไป สองอัน
มึงยิงกันเองฮะไอ้ทำมันเห็นอะไรมันเมื่อกี้นี้นะ
พี่ฟิล์ม เมื่อกี้พี่ผมเห็น
เฉียดจมูกอะเฉียดจมูกเลย
พี่สรรหาอะไรเมื่อกี้
เฉียดจมูก
จมูกใครวะ
อุ้ย ยิงมาหาพ่อ
เอ้ยเหลือ5 นาทีนะเหลือ5 นาทีแล้วแต่แถวเสาไงแถวเสาเสาใหญ่ๆ
พี่ฟิล์มเหลือกี่นาทีอะ
เหลือ6เอ้ยเหลือ3
เอ่อ
ไอ้ทามบอกมาส่วนตัวเดี๋ยวให้100
อ๋อ
อ้าว
เฮ้ยได้เงินรางวัล1,000ก็ให้ทำ100 ไงได้
อุ๊บ
ใช่
ส่วนแบ่ง
กูยิงไอ้คิม
ใครยิงกูวะ
กูยิงไอ้คิมไปถือว่าใบแล้วกันเมื่อกี้นะกู
แล้วมันยิงมาจากไหน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ใบเลย
เจอแล้ว
ไหน
อ๋อ
ไปไหน
ไม่
หลังแค่
อะไรกัน
เสาใหญ่ๆโอเคกูรู้ละเสาไหน
ใช่เหรอ
ตามมารัวๆเลย
ตอนแรกกู ก็เสานี้แน่เลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
คำว่าเสาของมันคือเสา
ถ้าเหลือ3 นาทีเดี๋ยวกูใบเลยว่ากูเป็นบล็อกอะไรโอเคไหม
ไม่คือมันยิงกูมาจากด้านหลังไงกูไม่เห็นเข้าใจ
โอเค
ขอละกันเนาะ
ไหม
อยู่ไม่หาฉันเลยเหรอ
ยี่ไหนวะ
กูจะใบนะว่ากูเป็นบล็อกอะไร
เออครับไปเลย
ฮะ
กูเป็น bedrock
โอเคต้นไอเสานั้นอะ
โอ้โอ้ โอ้ โอเค
โอ้โห
พี่คิมไม่เสาเนี้ย
แต่กูสามารถ warp ได้นะอย่าลืมนะ
นั่นแหละ
เออมันอยู่ด้านบนเหรอ
ไม่ใช่ต้นเนี้ยไม่ใช่ต้นเนี้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ขุดดินไปด้านล่างนั่นนะ
ฮะคุณดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
มันไกลสุดเลยแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
ถาม เหลือ1 นาทีเหลือ1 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 นาที1 นาที
ไม่ใช่เสาต้นนี้ก็ได้เสาต้นนู้นก็ได้
1 นาทีนะ1 นาทีนะ
เหลือกี่นาทีนะ
นาทีเหลือ30 วิแล้ว30
วิ่งวิ่งไอฟิล์ม
29
ออกวิ่งเลยไอฟิล์มออกวิ่งเลย
28 27เดี๋ยวดิ
ออกฉันออก
26 25 24 3
ใจอะ
ว้าวอย่าไปโล อย่าไปโลอย่าไปโลอย่าไปโล
ไอพี่พี่พี่ไอพี่
เฮ้ยเฮ้ยกูสู้ได้กูสู้ได้นะกูสู้ได้นะเฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูดึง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 ไป บับบับ
ฆ่าเฉยๆก็พอ ไอ้ดักเลยดักเลยพี่
ยิง
ดัก
10
ยิง
9 8 7 6 5 4 3
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่น่าเลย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 
ไอฟิล์มแพ้
เหี้ยก็เหี้ยเลย
ไอ้สัตว์
พี่ฟิล์มอยู่ตรงไหนเหรอ
เนี่ยกูแอบอยู่ตรงเนี้ยมุมเนี้ยเลย
โอ้ใครเห็นมึงบ้าเปล่า
ยิงตัวกระจก
เหี้ย โอเคปิดคลิปกันละกันโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมจะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใครมีคลิปอย่างนี้ก็สามารถบอกได้นะครับผมเย้ ไอ้ดาวไม่ได้เล่นโอเคทุกคนผม มีแค่นี้แหละทุกคนโอเคครับอย่าลืมกดไลค์ถึง3 ล้านไลค์ทุกคนโอเคไปกันครับผมไปแล้ว
3 ล้านแล้วไป let's go
อย่างนั้นแหละซ่า